เรียกว่าลูกบักเอก
ใหญ่มาก
นะ เอาภาพทุเรียนมาสิฮะ คือเป็นการผ่าทุเรียนที่ฉมังมากฝีมือ
ค่ะ
นะคือถ้าเจอลูกทุเรียนลูกแบบนี้นะ สิ่งที่ทำได้มีสองอย่างก็คือ
ทำไงคะ
ให้ร้านเขาผ่าให้
<laughs> อย่าหาทำเองนะเพราะลูกใหญ่มาก
อย่าหาทำเอง
เนี่ย
เนี่ยฮะดูทักษะการผ่าฮะฟับฟับฟับทำเหมือนง่ายนะ
โอ้โฮชำนาญมากเลยอะ
แต่ผมเคยลองแล้ว
เป็นไงคะ
ต้องซื้อพลาสเตอร์ฮะมือแหกฮะ
<laughs>
แต่ลูกใหญ่จริงๆนะ
เนาะ
โอ้โห
ไม่ง่ายนะคะ ปอกทุเรียนเองเนี่ย
นะแต่ว่าคุ้มค่าการรอคอยฮะ
ค่ะ
อร่อยมากฮะ ใครที่ เป็นแฟนทุเรียนนะก็เตรียมไว้ได้เลยฮะ
อา
แต่ทุเรียนเนี่ยอย่างหนึ่งที่ต้องเลือกก็คือ ต้องไม่ไปเอาทุเรียนอ่อนมากินนะ
อา
ในแฟนเพจ Extreme IT นะได้เอาข้อมูลวิทยาศาสตร์มาบอกนะ เครื่อง CT-Scan ไม่ได้สแกนได้แค่ร่างกายมนุษย์ แต่สแกนทุเรียนได้ด้วย
อืม
สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรได้สนับสนุนทุนวิจัย แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ออกแบบเครื่องคัดแยกความอ่อนแก่ และหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนด้วยเครื่อง CT-Scan
ค่ะ
ความแม่นยำไม่น้อยกว่า 95% คือเอาเครื่อง
โอ้
CT-Scan ที่ปลดระวางแล้ว เป็นเครื่องต้นแบบ เอาทุเรียนเข้าไปทดลองตรวจความอ่อนแก่และหนอนในทุเรียนได้
อืม
ใช้เวลา3วินาทีต่อลูก หรือ 1,200 ลูกต่อ1ชั่วโมงได้
ค่ะ
นะอันนี้คือ เทคโนโลยีที่มาจากทุนสนับสนุนสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรม.เทคโนโลยีสุรนารี
ค่ะ
นะแล้วสามารถใช้ได้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการประยุกต์ใช้ นะเอาองค์ความรู้มา เพราะบ้านเราเนี่ยอย่างที่เรียนฤดูร้อน นะมีผลหมากรากไม้มาเยอะแยะแล้วมีให้กินตลอดทั้งปี
ใช่ค่ะ
นะพูดถึงผลไม้ฮะผมหายไปวันเสาร์อาทิตย์นะแล้วก็วันจันทร์ช่วงเช้า ไปเก็บผลผลิตมา
โอ้โฮ
เอามาฝากท่านผู้ชมนี่ นะกล้วย
เครือใหญ่มาก
นะ เครือเบิ้ลเริ่ม
ค่ะ
นะเดี๋ยวดูเมื่อสักครู่ฮะ เครือเมื่อสักครู่เนี่ยคือ ตัดมาสดๆเลยนะแล้วเอามาวาง
อา
แล้วเด็ดมากินหนึ่งลูกนะ
เป็นไงคะ?
มันอร่อยสิรู้เลยว่าทำไมนกมันชอบกินนะ
เนาะ เออ
หนึ่งเครือเนี่ยมี10กว่าหวี
โอ้โฮ
หนึ่งหวีมี10กว่าลูก
ค่ะ
เครือนี่ทั้งขายทั้งหมดได้เงินหลายร้อยบาทนะ
ค่ะ
ทำไปเล่นไป แล้วที่ดีใจก็คือผลผลิตเนี่ย ปลูกกับลูกปลูกกับน้องมีนานะเนี่ยช่วยกันปลูกฮะแล้วดีใจเนี่ยไอ้เครือข้างบนนะที่ตัดลงมา
ค่ะ อ๋อ
นะพอตัดแล้วทีนี้เนี่ยแยกเป็นหวี แต่ละหวีเนี่ย10 กว่าลูก
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
คุณป๊อปปี้ นะ เนี่ยทั้งเครือเป็นแบบนี้ นะแล้วจริงๆเนี่ยปลูกไว้นะก่อนหน้านี้ที่เคย นำเสนอไปเนี่ยตอนนั้นเอาไปปลูกที่สวนด้วยแล้วปลูกหลังบ้านด้วยปลูกสองที่อันนี้ส่วนที่ปลูกที่สวนแต่ปลูกคราวเดียวกัน
อา ค่ะ
เนี่ยปลูกเอง
โอ้โฮดีมากเลยอะ
ปลูกเองกินเอง
นี่ประธานมีนาไปเก็บเองด้วยนะคะ
ใช่แล้วประธานมีนาห้ามผมกิน บอกว่าพ่อเอามาทำกล้วยอบสิ
<laughs>
เราต้องซื้อกล้วยอบเข้ามาทำอยู่
ค่ะ
นะก็เลยได้กินแค่ลูกเดียว
ค่ะ
นี่ตอนปลูกฮะเอามาให้ดูฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเกษตรบ้านเราเนี่ย สุดยอดที่สุดแล้ว
ใช่
นะทั้งดินทั้งอากาศทุเรียนไปปลูกที่เมืองจีนไม่ได้ผลเหมือนเมืองไทยอ่ะ
ถูก
เวียดนามพยายามปลูกทุเรียนแต่เจอพายุเข้า
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยในสุดยอด แล้วเมื่อวานนี้รัฐมนตรีเกษตรฮะ ศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะเปิดเผยหลังมาเป็นประธานพิธีเปิดแล้วก็กล่าวปาฐกถา เกษตรผสานธุรกิจขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่อนาคตนะในงาน New Engine for New S Curve พลิกโฉมเกษตรไทยสู่เครื่องยนต์เศรษฐกิจ
ส่วนที่เป็นการเผยแพร่ผลงานการพัฒนาทักษะความรู้นะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจสมัยใหม่ในด้านเกษตรค่ะ แล้วบอกว่าจริงๆแล้วภาคเกษตรเนี่ยนอกเหนือจะเป็นเสาหลักเศรษฐกิจของสังคมไทยเนี่ยยังเป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพในการต่อยอดไปสู่ธุรกิจที่สร้างมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพให้ไปแข่งขันได้ในระดับโลก อย่างเช่นมีการทำอันนี้ค่ะ เจลโปรตีนผำก็คือเหมือนใช้นวัตกรรมเข้ามาสู่ภาคการเกษตร เพื่อที่จะพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ครับ อ๋อมีหลายอย่าง
หลายอย่างเลยค่ะ
นะ คือมีผลิตภัณฑ์ ที่อยู่ในโครงการศึกษาแนวทางส่งเสริมและยกระดับเกษตรกรรุ่นใหม่ และวิสาหกิจชุมชนสู่ผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรคือท่านรัฐมนตรีเนี่ยกำลังบอกว่า
อืม
เกษตรต้องผสานกับธุรกิจแล้วมันจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ค่ะ
หนึ่งในรูปธรรมก็คือ สินค้าเกษตร เอาเทคโนโลยีเข้าไปใส่พัฒนาสร้างสรรค์แล้วทำเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ได้ขายเป็น ตัวสินค้าเกษตร
ใช่
ไม่ได้ขายเป็นผลผลิตเกษตรแต่ขายเป็นผลิตภัณฑ์
ถูกต้อง
มันกลายเป็น product เป็นสินค้า ยกตัวอย่างเช่นนี่เจลโปรตีนผำ ใช้นวัตกรรมนำไปสู่อาหารแห่งอนาคต
อืม
อุดมไปด้วยโปรตีนคุณค่าโภชนาการสูงถูกยกให้เป็น superfood นะ หรือ นะมีอีกตัวอย่างกาแฟสำเร็จรูปนะ นี่มีการพัฒนา นะใช้พลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพสร้างโอกาสทางการตลาดตอบโจทย์นะคือในงานนี้ มีวิสาหกิจชุมชนเกษตรรุ่นใหม่ กว่า15ธุรกิจ
ค่ะ
นะเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมาโชว์กัน นะธุรกิจน้ำกระชายกระป๋องอัดก๊าซอย่างเงี้ยอันนี้จากชุมชนภูริธาราพันธ์สระบุรี
อืม ค่ะมีธุรกิจสแน็คบาร์กล้วยจากวิสาหกิจชุมชนบ้านกลุ่มพัฒนาราชบุรีมีธุรกิจกาแฟแคปซูลนะคะจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปกาแฟสดสตรีคลองท่อมเหนือที่กระบี่มีธุรกิจเจลลี่ไข่ผำค่ะ
ครับ
จาก Young Smart Farmer ที่จันทบุรีนะคะไซรัปวานิลาจาก Young Smart Farmer เหมือนกันที่นครราชสีมาแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยค่ะที่แล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ประสบความสำเร็จอีก10ธุรกิจทั้งลำไย
ครับ
freeze dry สอดไส้สตรอเบอรี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบกระเจี๊ยบกรอบน้ำมะพร้าวพร้อมดื่มเลมอนมีฟาร์มข้าวเกรียบปูนาเครื่องดื่มกล้วยผงสำเร็จรูปผงโรยข้าวสูตรผักเคลผสมปลาและมีน้ำผักโขมผสมฟักทองด้วยค่ะ
ครับ ฮะ คือนี่ตัวอย่างนะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดว่า เกษตรกับวิทยาศาสตร์ และก็การตลาดไปด้วยกันหมดนะมันจะเป็นโอกาสสำหรับเศรษฐกิจไทยไม่ใช่แค่ทางรอดของเกษตรกรจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่ประเทศได้พึ่งพาด้วย
อืม ค่ะ
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เอะอะอะไรก็รอรับจำนำอะไรต่อมีอะไรมันต้องพัฒนาไปทางนี้ แต่ปัญหาใหญ่รออยู่อีกหลายเรื่องเรื่องภาคเกษตรนะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังเอามาเล่ารายละเอียดเพิ่มนี่คือภาคเกษตรส่วนอุตสาหกรรม
ค่ะก็จะมีการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอ.นะคะล่าสุดนี้มอบธงขาวดาวเขียวดาวทองยกย่อง178โรงงานค่ะเพื่อเป็นการชูต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะคะเพื่อนำไปสู่สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
โครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมหรือธงขาวดาวเขียว Green Star Award เป็นหนึ่งในโครงการที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2550 เพื่อส่งเสริมให้โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมโดยได้มอบธงสีขาวที่มีสัญลักษณ์ดาวสีเขียวให้แก่โรงงานที่มีผลการประเมินการดำเนินงานใน 5 มิติประกอบไปด้วยมิติกายภาพมิติเศรษฐกิจมิติสิ่งแวดล้อมมิติด้านสังคมและมิติการบริหารจัดการที่ได้ตามมาตรฐานซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีเยี่ยมและหากรักษามาตรฐานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 6 ปีจะได้รับธงสัญลักษณ์ดาวสีทองเพื่อเชิดชูเกียรติให้กับโรงงานที่รักษาระดับการบริหารจัดการที่ดีได้อย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2567 การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้มอบธงขาวดาวเขียวให้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่ผ่านการประเมินจำนวน 177 โรงงานและมอบธงขาวดาวทองให้กับโรงงานอุตสาหกรรมจำนวน 51 โรงงาน
คำว่าธรรมาภิบาลว่า governance เป็นสิ่งที่ มีความสำคัญในนามของการนิคมอุตสาหกรรม ผมขออนุญาตแสดงความยินดี และขอขอบคุณโรงงานอุตสาหกรรม ขอขอบคุณในความมุ่งมั่น ที่จะช่วยทำให้ระบบเศรษฐกิจ ระบบสังคม ระบบชุมชน สิ่งแวดล้อม เป็นไปด้วยความเรียบร้อย รับผิดชอบต่อสังคม และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ยังไม่เข้ามาสู่กิจกรรมนี้ และผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลก เพราะเราตั้งใจทำและเรามีส่วนร่วม
โครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกนอ.ในการเป็นองค์กรชั้นนำพร้อมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยสู่อนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างแท้จริง
นี่คือภาคอุตสาหกรรมนะอันนี้กนอ.ฮะนิคมอุตสาหกรรมส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นี่
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมเหมือนกัน
ค่ะ
แต่จากพื้นฐานด้านสมุนไพร
อันนี้เนี่ยเป็นน้ำมันนวดกัญชงชาหน้านะคะคุณผู้ชมน้ำมันนวดพ่อรองใครปวดๆเมื่อยๆบางทีนั่งดูข่าวตอนเช้าเงี้ยค่ะก็สามารถเอาไปนวดได้เลยนะคะไม่ต้องกินยาแก้ปวดแล้วค่ะใช้น้ำมันนวดกัญชงชาหน้าได้เลยตัวนี้พ่อรอง confirm นะคะสยบปวดในขวดเดียวแล้วก็กลิ่นหอมสดชื่นด้วยซึมดีไม่ติดเสื้อผ้าไม่ร้อนผิวที่สำคัญกลิ่นไม่แก่ค่ะคือกลิ่นเขาจะหอมสดชื่นมากๆใช่ค่ะเป็นน้ำมันหอมระเหยสกัดจากเปปเปอร์มินต์นะคะมีสารสกัดจากเมล็ดกัญชงเลือดมังกรแล้วก็ผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัยด้วยค่ะเอานวดวิ่งเวลาวิงเวียนเมารถเมาเรือเมาเครื่องหรือว่าบางทีเนี่ยปวดหัวนะคะก็นวดขมับได้เลยปวดคอก็นวดคอนี่หรือถ้ารู้สึกเหมือนเวียนหัวก็เอามาดมๆได้เลยนะคะโปรโมชั่นพิเศษนวดขาด้วยปวดขา
หอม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 เนี่ยดม นวดขาด้วย
<laughs> ค่ะโปรโมชั่นพิเศษนะคะคุณผู้ชมวันนี้ซื้อ3ขวดแถมให้อีก3ขวดรวมแล้ว6ค่ะในราคาพิเศษเพียงแค่999 บาทวันนี้ 5,000 ไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่
ครับ
999 ส่งฟรีทั่วประเทศโทรเลยค่ะ 021146777 หรือ LINE @TopShopping นะคะ
ก็จะได้ไปทั้งหมด9ขวดนะฮะ
6 ขวดค่ะ
6ขวดขออภัย
3แถม3ค่ะ
นะ999 บาท
ค่ะ
ได้ไปทั้งหมด6ขวดแล้วก็เช่นเคยสินค้าอื่นๆในท็อปช้อปปิ้งก็อุดหนุนได้นะไม่ว่าเป็นไส้อั่วไม่เป็นของกินอะไรรวมไปถึงนี่นะกบอ้วยกล้วยอบนะ
ใช่ค่ะ
บางส่วนก็เอากล้วยเมื่อกี้เอามาทำนะแล้วก็ มะขามแก้วสามรสน้องมีนามีฟาร์ม
อร่อยมาก
ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนกันมาโดยตลอดครับ
วันนี้นะคะภาพปิดของเราค่ะจะเป็นภาพความสวยงามของทุ่งหญ้าและทุ่งดอกไม้นะคะทางฝั่งตะวันตกของมณฑลเสฉวนที่ประเทศจีนสวยงามมากๆเลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ